บ่ทันได้ตำทันแล้วแกะอยู่
ถามที่เป็นแซ่บ ข้าวต้มนะ กินต้มไปทั้งหมดต้น
กินหมดเนี่ย
เอาน้ำใส่เลยบ่
มันก็จืดกระจางไปซะเนาะ
ได้เห็นลูกเพื่อนนะ รุ่นเลย ขาไม่หล่น ก็
อีปูแซ่บมันมือดอกไหนกันไปก้นน่ะ
อืม
อีปู
ไม่กลัวแค่เขา
แม่สูคนไปบ่ได้อ้อมจำเตียวไปต้มติ
อืม
เอาไปต้ม
แล้วก็เปลี่ยนครับ
ต้มแบบใดล่ะ
ต้มกินหมดแล้ว
โอ้
นี่คุณขอต้ม แต่บ่คงหมดแต่ก็หมด
บ่ต้องบักหุ่งน้อยทอน สักหน่อยบักม่วงน่ะมาตำน่ะบักหุ่งน้อยสองหน่วยน่ะ บักหุ่งบ่มีอะมันลืม นี่บักหุ่งขอรอแค่แหละอยู่สวนมีบักหุ่งสองต้น หน่วยน้อยๆหนึ่ง มีก็บ่เอามาตำมึงอะ
แต่ว่าไผเป็นไผเนาะ ไผมากับผู้จะตอบ เรื่องว่าไงวะ
มึงสิรู้จักเขาสติมึงบ่อยู่บ้านนี้น่ะนาย
เป็นเล็กน้อยแล้วเห็นหน้าเพิ่นเด้อ
อีใดสิร้องหันน่ะ
ฮะ
อีใดว่ามันเป็นสาวแล้วอีใด
ผมอยู่บ่ฮู้เลยว่าเป็นเล็กน้อยเห็นหน้าเพิ่น
มึงย่างลงมาลงรถย่างลงไปว่าหันมึงจื้อได้บ่มัน
บ่บ่ค่อย
แน่ซั่นแหล้ว
ว่าแล้วอยู่บ้านอยู่บ้านเขาก็ยังบ่รู้จักคนเลย
อืม
คนเบิ่งเจ้าตั้งแปดคนมา มึงเจ้าแก่ปู่ ซัวปู่แบบ
ผู้ใด
อืม
ผู้ใดเบิ่ง
คนในนี่แหละในเน็ตเนี่ยจักผู้ใดบ่รู้จักเขา
เขาบ่เคยเห็นติ
บ่บ่เคยเห็นแก่ปู่
บ่เคยเห็นแกอีกระปูตำอีปูอ้อมอันนี้สิลาบอีกระปู
อืม
แต่มันเฮ็ดทันได้แล้ว อันนี้ขั้นตอนคือแกอยู่ ตอนคือแกอั่น สิตำเอาเนื้อมัน เอามันมันออกก่อน บักนายมันจะกูลงเฟซไปฮอดตุกประเทศใดเนาะบัดนี้
ทั่วโลกอะ ทั่วโลกเบิ่งว่า กูเคยไปแล้ว ใหม่เยอะเลย กรอบบ่หันนะ
คันภาคอีสานเราก็บ่อึดอีปูเขาก็บ่เบิ่งดอกนะ
อันนี้ปูมันคือกันปูมีทุกคนปูทั่วโลกอะมีคือกันเบิดเด้ อยากบ่
อืม
ทั่วโลกมีปูคือกันเบิดเด้แต่แห่งปูบ่คือกัน เพราะสายพันธุ์
ก็แม่นอยู่ปูทะเลน่ะมันก็ตัวใหญ่เนาะ ปูมันมีหลายปู
เออ
แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็บ่เคยเห็น อ่อมบ่เคยเห็นลาบ อันนี้เป็นวิธีการที่อ่อม วิธีการที่อ่อมอีปูก็เฮ็ดแบบนี้คือกันลาบอีปูก็สิเฮ็ดแบบนี้ อันนี้อันนี้มันทันได้สุก มันดิบอยู่ แกะเอามันมันออก เอามันมันออกแล้วบัดนี้ต้องเอาอั่น ต้องเอานี่ไปล้างอีก อื้อขี้ดิน ปูล้างทนหลอนต้องไปล้างแล้วค่อยมาตำ ตำเอาเนื้อมัน
ปูแซ่บ
อันนี้คืออีกระปูนา ปูนาบ้านเรา ไม่ใช่ปูทะเล ก็สิได้กินหลายขั้นตอนอยู่มันยากอยู่ เอามันมันออกก่อน เวลามันค่อยบ่ออกเบิด
ก็ไม่สาวแล้วเราไปเห็นตกไปแล้วรู้มันพอ
ฮะ
แต่เราต้อง
เอาแต่ยอดมันก็ได้ดอกยอดที่มันเกิดมันไม่ไหม้แม่ผักกะเดาเกิดยอดไหม้แม่ ดอกมันเออ ดอกมันมันมัน มีต้นหนึ่งมันอยู่สูง
ท้องเดียว
มันอยู่สูงแล้วมันต้องได้หาไม้สาวไปนะมันสิคร้านหาไม้สาว
ไม่สาวได้ยังเหรอ
อยู่ไส
ไม่สาวไม่ได้เลยก็
เราก็บ่รู้ว่ามันสูงส่ำใด
นี่ ฟ้องกันนะ
อยู่นำต่ำๆเขาเอาเบิดแล้วมันเลยอยู่ที่สูงๆพู้น
มันฟ้องแล้วมั้ย
มัน มันบ่ทันได้เกิดหลายคันมันเกิดหลายนี่โอ๊ยกินบ่ทันดอก ผักกะเดา โอ๊ยมันอีปูเสียดายมัน โอ๊ยที่น่ะประสาทแล้ว
เป็นไง
ถิ้มทั่วทิพย์ทั่วแดน ต้องเอาไป เฮ็ดสุกแล้วก็ล้าง ถ่ายลงเฟซไปอ้างพ่อแม่สู <laughs> เจ้านาย
เออ บ่เลย
ฮะ
บ่เลย เรื่องบ้าเลย เขาได้มือไปแบบนั้นก็
ฮะ
เขาได้มือไป
ต้องถาม
วันปีใหม่ว่าตอนนี้นะแต่ว่ามันปีใหม่ไป
ถามป้าเพียงว่าได้มื้อไป นี่ล่ะมันจ้อมื้อจ้อวันนี่ล่ะ เขาบ่ทันได้แล้วอยู่น่ะเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้ก็เลยบ่อยาก
เป็นหยังคือว่าเป็นหยังคือต้องไปปีใหม่เหรอบ่เข้าใจ
เขาหยุดเดี๋ยวนี้นาย เขาทำงานเขาหยุดช่วงปีใหม่เด้
บ่ค่อยอยากเดินทางไกลเด้
มึงไปได้บ่คะนะ
ไปบ่มีปัญหา
ต่างไปเที่ยวพร้อม ขึ้นภูขึ้นเขา โอ๊ยคนขับรถก็เมื่อยแล้วเนาะสู ป๊าดนี่ปูมันหลายเนาะ ตัวแม่มันหลายหลายนะ
ยังวะเอาไว้ข่อยปิ้งยังวะ
ปิ้งจั่งใดกูสิลาบน่ะมึงปิ้งส่ำนั้นมึงก็อิ่มแล้ว
มันสิแซ่บอีกนะกินแล้วสิแซ่บกว่า
มึงนั่งกินเล่นน่ะ กูสิลาบให้กินน่ะมึงบ่อยากกินติ ลาบกินกับผักน่ะ
กินแล้วสิแซ่บกว่ากัน ว่า กินข้าว
ได้หลายอยู่เดะ
เป็นคนไหม
โอ๊ย กูบ่มีเวลาแล้ว กินส่ำนี้ก่อนมื้อลุน มื้อ มื้อใดว่างว่างเข้าขึ้นบ้านเรียบร้อยแล้วกูสิ ค่อยสิไป กูควรบัดนี้บ่ได้บ่ได้ล้างแบบนี้เด้ เรา อันที่มันติดขี้ตมน่ะไว้เลยน่ะไว้ มันสิบ่ตายง่าย มันมันติดขี้ตม อันนี้มันถูกน้ำแล้ว อั่น คันเราบ่เฮ็ดกินน่ะบ่ มื้อรุนมามันก็ มันค่อยบ่ค่อยนั่นน่ะ คันติดขี้ตมไว้อยู่มันบ่เป็นหยัง
มันอยู่ได้หลายมื้อแล้วเลี้ยงไว้ได้พอ
อยู่บ่ได้หลายมื้ออยู่ คันเราบ่ได้บ่ กวนมาแล้วเราใส่เกลือขี้ดินขี้หญ้าไว้น่ะ
เออคนมันน่ะเสร็จอยู่ในอยู่ได้เป็นแบบ
เออ
โดนน่ะ
เกลือขี้ดินไว้อยู่เทิงในกะคูในหยังก็ได้จั่งซี้นะ มันก็บ่
เป็นเดือนพุ่นเด้
อือ
คือว่าบ่กินอิหยังแล้วมันจำศีลไงที่ว่าซั่นบ่เคยพูดพะนะแปลกดิ
อิหยัง
กู
แตกเหรอ
เอาอะไรตัวนี้ เดี๋ยวซื้อมาไม่นะผมมีนมอยู่
มีนมอยู่ไส กินข้าวกับตำบักหุ่งมันเผ็ดเผ็ดแล้วก็เลย อยากกินนมก็เลยไปกินนม มันเคลือบลำไส้ตั่วนมอะ
น้องมึงได้กับถังข่อย เรียกว่าถามให้
รู้จัก
กินเข้าไปกินเข้าไป
สิลาบให้กินแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บ กินให้ปูแซ่บกินให้ปูตู้เย็นยังอยู่แซ่บกว่า โอ้ ยอด
มึงกิน
อร่อยกว่าเยอะ
มึงกินยาแค่บ่เป็นหวัดเป็นไรนะ
กิน มันบ่เป็นอะไร
บ่เป็นแล้วแต่พูดถึงว่ากินกิน กินยาไว้จั่งซี้นะ กินหยังก็ช่างว่าแต่เป็นหวัดเป็นยากินสมุนไพรน่ะ
หือ กินอยู่ กินอยู่ บ่ แซ่บบ่
เนี่ยลิ้นสองตัวเดียวท่านปิ้งน่ะ พออิ่มแล้วล่ะ
โอ้ ครับ กินฮอดเลย กินปานสมัยเก่าเลย สมัยเป็นเด็กน้อย ปานสมัยเป็นเด็กน้อย โอ้
<chuckles>
อืม อืมจำบ่ฮู้พอดีว่ะ
บักหุ่งบ่มีดอกเอามาโลด
จำฮู้ว่าเผ็ด พริกพริกกินแบบกินแล้วนั่งไห้เลยไหมเอาแบบนั้นไหม
พริกกูสูก็มีแล้วแม่นบ่
เออ
พริกเผ็ดพริกเผ็ดน่ะ
เผ็ด เผ็ดตะกวด ตามเผ็ดคนละแบบว่าเผ็ดแบบนี้แต่เผ็ดแบบ
พริกอยู่
เผ็ดแบบกินไม่ได้เลย
ก็จะใส่หลายสิเนาะตำน่ะ มันเผ็ด
เดินหาด้วยไม่ได้แล้ว
มันเผ็ดลามันค่อยดีมันค่อยบ่เปลียง ค่อยบ่เปลียงบักพริก
เดินหาด้วยกินไม่ได้แล้วพริกเผ็ดอ่ะ เออ มันทำให้เต็มที่บอกว่าคือยัง
แม่น
ตัวมาตัวทำเนี่ยมันใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
บ่แม่นมันเป็นพันธุ์ของมันเนาะ
หืม
อ่าคันกวนน้ำคันแท้นะมันสิตัวใหญ่กว่านี้เด้นาย อีปูน่ะ
อืมมันนี้เป็นพันเดียว
อันนี้ตัวมันอยู่มาให้นาเด้น่ะ
เต็มที่ครับเนี่ย
เออ ตัวน้ำคันแท้น่ะมีแต่บักบักใหญ่ๆเอบูที่กูเอามาอ้อมน่ะ
อืม
มีแต่บักตัวบัก น้ำคันแท้น่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยสิบกว่าตัวหนึ่งได้อ้อมได้กินแต่ว่าฮอดสองมื้อน่ะ มันมีคนกินนำน่ะ
แค่นี้มันหอมแล้ว
อ้อมกินบ่เบิดเนาะ
มาสองตัว
มึงมามึงก็บ่เห็นอ้อมอีปูอยู่ในหม้อเนาะมึงบ่กิน
อืม
อ้อมอีปูที่อยู่ในหม้อน่ะมึงบ่เห็นน่ะ
ทำเนี่ย บอกว่าอะไร
พอแล้วบัดยามนั้นมึงค่อยถ่ายตอนนั้น ตอนมัน